สถานการณ์การเมืองในเมียนมารุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมากองกำลังความมั่นคงของเมียนมาสาดกระสุนใส่ผู้ประท้วงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 22 รายในย่านอุตสาหกรรมลายตายารวมกับเขตอื่นยอดผู้เสียชีวิตวันเดียวอย่างน้อย 39 รายสื่อต่างประเทศรายงานว่าตั้งแต่เกิดรัฐประหารในเมียนมามีผู้สังเวยชีวิตไปแล้ว 126 คนขณะที่โรงงานของนักธุรกิจไต้หวันและจีนในย่านนี้ก็ถูกเผาวอดวายนอกจากโรงงานของจีนที่ถูกเผาโรงงานรองเท้าแห่งหนึ่งของนักธุรกิจไต้หวันก็ถูกเผาด้วยนายถงเจิ้นเหวียนประธานคณะกรรมการกิจการชาวจีนพ้นทะเลกล่าวในสภานิติบัญญัติว่ามีนักธุรกิจไต้หวันส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบ
那确实有些台商受到一些波及，不过我们驻外同仁都有在密切的在注意跟联系。那希望说我们所有的台商在缅甸都能够谨慎小心。
สำหรับจะส่งเครื่องบินไปรับชาวไต้หวันในเมียนมากลับประเทศหรือไม่นั้นนายถงเจิ้นเหวียนกล่าวว่าจะให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ดำเนินการพร้อมย้ำคณะกรรมการกิจการชาวจีนพ้นทะเลติดต่อกับกลุ่มชาวจีนพ้นทะเลอย่างใกล้ชิด
一些这个工厂啊或什么稍微有一点点的被这个受损以外，目前为止啊，这个台商方面还算是大家都还算是平安的一个情况。
นักธุรกิจไต้หวันในย่างกุ้งเผยนักธุรกิจไต้หวันส่วนใหญ่ถือว่าปลอดภัยและส่วนใหญ่วางแผนจะกลับไต้หวันโดยเครื่องบินพิเศษในเดือนนี้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟป่าที่บริเวณหลังวัดสือลินซื่อในเขตเมนงนครเกาสงเนื่องจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางส่วนเท่านั้นที่สามารถเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุจึงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บินโปรยน้ำดับไฟจากทางอากาศ เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปถึงได้ใช้น้ำฉีดเพื่อสกัดไฟไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนและสวนผลไม้ของประชาชนและได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยปฏิบัติการกู้ภัยทางอากาศซึ่งได้ส่งเฮลิคอปเตอร์2ลำขนน้ำมาโปรยลงเพื่อดับไฟทางอากาศรวม 46 เที่ยวใช้น้ำ 23 ตันโดยในเวลา 20 นาฬิกาของคืนวันที่ 14 มีนาคมสามารถดับไฟที่ลุกลามกินพื้นที่ 5 เฮกตาร์หรือประมาณ 30.5 ไร่ให้เหลือประมาณ 1 เฮกตาร์หรือประมาณ 6.1 ไร่ขจัดความเสี่ยงที่จะลุกลามไปยังบ้านเรือนของประชาชนและต้องเฝ้าระวังบริเวณโดยรอบนายเฉินฉีไม้ผู้ว่าการนครเกาสงเดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานที่เกิดเหตุด้วย สถานการณ์โควิดยังลุกลามเมื่อเร็วนี้ฟิลิปปินส์พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่า P3 ถึง 98 คนหลายฝ่ายกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีน
这个部分，目前国内是没有验到了。那如果有验到，我们当然会针对这个要特别注意。
นายจวงเหรินเฉียงเปิดเผยว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อตแรกจำนวน 117,000 โดส จะเริ่มฉีดได้เมื่อไหร่นั้น นายเฉินสือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคระบาดจะชี้แจงในเร็วนี้สำหรับที่หลายประเทศชะลอการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพราะผู้รับวัคซีนเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนั้นนายจวงเหรินเฉียงเผยว่ายังมีการฉีดวัคซีนชนิดนี้ในอังกฤษฝรั่งเศสและแคนาดาส่วนไต้หวันจะจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
我们当然还是会持续的在观察这个欧洲药品管理局他们最后所做的这个调查的结果。有关这个我们调查的意愿只是做一个参考，那最后要不要打还是医护人员他们自己的决定啊，我们并没有压着他去打了。
จากข้อมูลระบุว่าผู้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเกิดอาการแพ้ขั้นรุนแรงมีสัดส่วนไม่สูงสำหรับการที่ไต้หวันสั่งซื้อวัคซีนจากโคแวคจำนวน 4.76 ล้านโดสแต่ยังไม่ได้รับนั้นเพราะมีปัญหาบางประการจะเร่งแก้ไขหากได้รับแจ้งวันเวลาที่แน่ชัดแล้วจะรีบประกาศให้ทราบโดยทั่วกันในทันที น้ำในเขื่อนสือเหมินที่นครเทาหยวนแห้งขอดลงต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อชาวประมงและผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวในเขื่อนวันที่ 3 เดือน 2 ตามปฏิทินจันทรคติซึ่งตรงกับวันที่ 15 มีนาคมมีการจัดพิธีแห่เจ้าแม่มาจู่ทางน้ำที่เขื่อนสือเหมินเพื่อขอฝน ระหว่างที่ล่องเรือไปตามลำน้ำเหนือเขื่อนนั้นยังได้เห็นทุ่งหญ้าที่สวยงามและศาลเจ้าที่เคยจมอยู่ใต้น้ำโผล่ขึ้นมานอกจากเป็นการจัดพิธีขอฝนแล้วยังเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวควบคู่กันไป สำนักงานทรัพยากรน้ำเขตภาคเหนือเผยว่าขณะนี้เขื่อนสือเหมินเหลือน้ำ 46% ใกล้เคียงกับปีที่แล้วด้านกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันพยากรณ์ว่าระยะนี้โอกาสที่ฝนจะตกมีไม่มากเทศบาลนครเถาหยวนแก้ไขปัญหาโดยควบคุมปริมาณการจ่ายน้ำวันละ 1.33 ล้านตันโดยการส่งน้ำให้แก่การปลูกข้าวนาปรังจะไม่มีปัญหาและคาดว่าจะมีน้ำใช้จนถึงเดือนมิถุนายนนี้